บริษัทจะล่มท่านผู้ชมคิดสิคะว่าเป็นเพราะผู้บริหารหมดไฟหรือว่าพนักงานหมดขวัญกันแน่
อะไรบ้างที่บอกว่าพนักงานหมดขวัญครับนะอาการแรกครับเบื่องานบางทีเนี่ยนะครับบอกไม่อยากทำงานเพราะอะไรไปถามบอกเซ็งทำไมเซ็งรถติดเซ็ง งานมากเซ็ง งานน้อยเซ็ง บางวันบอกเซ็งเพราะคิดไม่ออกว่าเซ็งเรื่องอะไร คือมันเซ็งไปหมดทุกเรื่องนะครับนี่คืออาการของการเบื่องานอาการที่สองครับนะฮะผลาญเวลาใช้เวลาแบบไม่เป็นประโยชน์นะครับ ถามตังไปวันนี้พรุ่งนี้เสร็จไหมไม่เสร็จนะครับขอต่อรองเป็นอาทิตย์หน้าเสร็จพอที่หน้าบอกไม่เสร็จหรอกขอเป็นเดือนหน้า พอเดือนหน้าเสร็จขอต่อเป็นปีหน้า ถึงจะเสร็จนะครับบางทีผู้บริหารเนี่ยครับไม่รู้จะทำยังไงครับบอกเอางี้ละกันเพื่อความสบายใจค่อยมาส่งชาติหน้าก็แล้วกัน ยังหันมาบอกอีกชาติหน้าก็ได้แต่ขอเป็นตอนบ่ายๆนะ และบางทีนะครับเวลาทำงานแทนทำงานไม่ทำงานเนี่ยมันนั่งคุยกันนะฮะเช้าขึ้นมาแทนที่กำลังแจ่มใสจะรีบทำงานไม่หรอกครับต้องจับกลุ่มคุยกันซะก่อนอย่างน้อย10 นาที20 นาทีคุยเรื่องอะไรเรื่องละครเมื่อคืน แล้วเขาคุยกันยังไงนะแหมเมื่อคืนเนี่ยมันแย่จริงๆนะละครเรื่องนี้น้ำเน่าน้ำเน่าจริงๆนะว่าเน่าแล้วไปดูทำไมดูสิจะได้มาด่ามันถูก ต่อไปอีกครับมีอีกฮะเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยนะครับไม่สามัคคีกันอย่างเงี้ยบริษัทก็ล่มนะครับแบ่งเป็นก๊กแบ่งเป็นเหล่าดูละครดูหนังเรื่องสามก๊กอย่างดีนะครับบางบริษัทมี5 คน 7 ก๊กนะ ยังมีอีกนะฮะพวกเขี้ยวลากดินนี่พนักงานนะฮะเขี้ยวลากดินนะฮะชั้นเชิงเยอะนะครับสังเกตได้ฮะถ้าบริษัทไหนมีพนักงานประเภทนี้เยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเดินเข้าบริษัทจะเดินหน้าเชิด เดินอย่างนี้ไม่กล้าก้มฮะเพราะพื้นจะเป็นรอยนะฮะ บางทีจ้องเอาอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อบริษัทตัวเองได้เอาประโยชน์นะของเล็กๆน้อยๆนะครับเอาหมดนะฮะดินสอสักแท่งหนึ่งนะยังลบสักแท่งหนึ่งเนี่ยฮะเอากลับไปบ้านได้มีความสุขนะฮะขณะเอาไปเป็นแท่งไม่ได้เพราะเขาตรวจนะฮะเฉือนเอาไปนิดนึงก็ยังดีนะ ขอให้ได้เถอะนะครับอย่างบางทีนะอย่างบางทีแม้กระทั่งนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับอย่างพนักงานบางบริษัทเนี่ยครับเขามีผู้หญิงผู้ชายนะฮะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงลาคลอดเนี่ยเขาให้ได้เพิ่มขึ้นนะเดิม30 วันตามกฎหมายได้ถึง90 วันผู้ชายยังมาประท้วงนะผู้หญิงเขาลาคลอดได้ตั้ง90 วันนะผมอยากลาคลอดบ้างนะ
มาต่อว่าว่าฝ่ายพนักงานของเราเนี่ยนะครับเสียเวลาตอนเช้าๆเนี่ยนะครับไปดูละครมาแล้วตอนเช้าก็ต้องมานั่งคุยกันว่ามันน้ำเน่าอย่างไรไอ้ความจริงตรงนี้มันไม่ใช่เผอิญมันเป็นหน้าที่ของเรา ที่เราต้องคุยเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเนื่องจากว่าพอสายนิดหน่อยผู้บริหารจะเรียกเราไปพบ แล้วเล่าเรื่องละครให้ผู้บริหารฟังนะครับ เพราะเมื่อคืนผู้บริหารดันไม่ได้ดูนะครับ เป็นภาระต่อพนักงานเราต้องมานั่งคุยกันว่าที่ดูนะตรงกันไหมจะได้เล่าไปเรื่องเดียวกันนะครับเนี่ยภาระเราเหนื่อยขนาดไหนเหนื่อยกายนะพอว่าแต่เหนื่อยใจมันไม่ไหวครับพี่น้องครับ แล้วมีการบอกอะไรเราส่งงานช้าแล้วบอกว่าอะไรไม่ไปรอชาติหน้าแล้วกันชาติหน้าตอนบ่ายๆผมเช็คดูแล้วปรากฏว่าโอ้โหหัวหน้าพูดชัดเจนมากถ้าหน้าตอนบ่ายเช็คไปมาหัวหน้าไปรอก่อนแล้วกันนะ มาบอกว่าพนักงานในเขี้ยวลากดินเขี้ยวลากดินเวลาเดินต้องแหงนคอ อะโดผมสังเกตดูหัวหน้าบางคนเนี่ยนะครับผู้บริหารบางคนเดินเข้าไม่ได้ ผู้บริหารบางคนเนี่ยมันได้หน้ามันใหญ่มาก วันๆไม่ทันเอาแต่เสนอหน้าอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหม นะ ไอ้พวกลูกน้องก็ทำกันไปงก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 ผู้บริหารก็นั่งอยู่นั้นผมว่าไปเนี่ยไอ้ว่าอย่างนั้นใครก็ว่าได้ครับเอามาทำดูบ้างดิครับว่ามันเป็นยังไงมันเหนื่อยไหม แล้วก็มาพูดเรื่องลาคลอด ใช่ไหมเรามาเรียกร้องกันหน่อยว่าผู้ชายขอคลอดอะไรต่างๆบ้างได้ไหมความจริงไม่ใช่อะไรเราก็ดูว่าเมียเราเนี่ยนะไปคลอดเนี่ยใช่ไหมต้องเลี้ยงลูกเนี่ย90 วันไอ้เราเนี่ยเลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงทั้งเมียควรจะให้เวลาเราเท่าไหร่มันเป็นตัวสำคัญใช่ไหม ทางฝั่งนู้นนะผู้บริหารไม่ต้องลาคลอดหรอกไปทำให้ใครคลอดได้อยากจะถามสักนิดหนึ่งนะ ผู้บริหารเนี่ยนะวันๆไม่ทำอะไรทำตัวเป็นแจ็คแดเนียล ไม่เร่งร้อน บ่มมา100 กว่าปียังไม่สุกเลยนะครับนั่ง สลึมสลือสลึมสลือ นั่งมาอยู่แต่ในห้องอะนั่ง หามาอยู่ได้นะหามาทั้งวันไม่รู้จะหาไปหาอะไรกันนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรไม่ได้เอาใจใส่เลยไม่ได้มีลักษณะของความเป็นผู้นำเลยพวกมันหมดไฟเดินเสือ กินก็ไม่กินอย่างผู้นำนอนก็ไม่นอนอย่างผู้นำใช่ไหมแล้วมีหนำซ้ำเนี่ยนะหัวหน้าอะไรก็ไม่รู้ผู้บริหารบางคนนี่กินปุบปับปุบปับกินไปหัวเราะ เดี๋ยวค่อยดูนะจะมีอยู่คนนึงขึ้นมาพูดนะ นะจะมีอยู่คนหนึ่ง แล้วนอนก็นอนไม่เป็นที่เป็นทางหัวหน้าบางคนที่นอนในห้องเนี่ยนะครับนั่งหลับบางทีกลางวันนั่งหลับน้ำลายไหล ไอ้ลูกน้องก็เป็นห่วง เอาแก้วไปรองไว้ให้นะครับ พอกระตื่นปั๊บตื่นคืนนะครับมันโหมันแย่ขนาดไหน ไม่ได้เอาใจใส่เลยคนที่เป็นหัวหน้าที่ดีต้องรู้จักเป็นทั้งหัวและเป็นทั้งหน้า เป็นหัวคืออะไรครับเป็นที่อยู่ของสมองไม่ใช่เอาหัวชนอย่างเดียว หน้าคืออะไรครับรู้จักมีตาดูเอาไว้ดูบ้างมีหูเอาไว้ฟังบ้างมีปากเอาไว้พูดมีจมูกเอาไว้ดมบ้างนะครับ ถูกไหมให้มันรู้จักอย่างนี้บ้างไม่ได้สนใจเลยและอย่างนี้จะเป็นหัวหน้าไปหาอะไรล่ะครับคนที่เป็นผู้บริหารก็คือคนที่ทำงานโดยผ่านคนอื่นถ้าเกิดผู้บริหารเป็นคนที่หมดไฟซะแล้วคนอื่นจะทำงานให้ท่านอย่างไรล่ะครับ
ในหัวอกการเป็นผู้บริหาร พนักงานอย่างนี้ก้าวร้าวละเมิดอำนาจ มีอย่างนะครับท่านผู้ชม เจ้านายเขาต้องกินอะไรให้มาอร่อย จะได้นั่งกิน กินอาหารอร่อย ชีวิตมันจะมีชีวิตชีวา เวลาเจ้านายพักผ่อนบ้างทำงานใช้สมองมากก็ต้องได้สมาธิ ก็ใช้เวลาสมาธิงีบบ้าง จะได้เอามาบริหารงาน บริษัทเราครับท่านผู้ชมครับบริษัททุกบริษัทพนักงานหรือผู้บริหารนั้นน่ะจำเป็นจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับก็บอกไว้นะครับว่าการทำงานนั้นต้องทำงานด้วยกันเราเก่งกว่านายได้ไหมเก่งกว่าลูกน้องได้ไหมไม่ได้จะมาตำหนิติเตียนไปด้วยการกอดคอกันนายเหมือนหัว <laughs> พนักงานเหมือนเท้า <laughs> คนเราทำงานเราต้องเรียกว่าเนื้อต่างเนื้อถ้าไม่เอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่า <laughs> นี่ใจโบราณนะ ก็บอกว่าเนื้อต่างเนื้อถ้าได้เอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อเดียวกันแนบแน่นเดียวระหว่างพนักงานกับนายเป็นเนื้อเดียวกัน
ท่านอาจารย์พีระพงศ์ ผมฟังด้วยความปิติสลดใจครับ ท่านบอกว่านะฮะ นายนี่เหมือนหัวลูกน้องนี่เหมือนเท้า ที่ท่านว่านายเหมือนหัวนะประธานโทษเหมือนหัวใครครับท่าน ท่านอาจารย์ยังบอกว่าพนักงานกับนายนี่เป็นเนื้อเดียวกันโอ้โหผมฟังคำว่าเป็นเนื้อเดียวกันทำให้จินตนาการโอ้มิหน้าละเลขาหน้าห้องท้องประจำเลย เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ถาวรนะฮะบอกว่าลูกน้องนี่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมจริงๆเจ้านายตัวดีนะฮะบางทีทำงานอยู่ดีๆดินสอเหน็บหูตัวเองนี่คุณนี่สอผมอยู่ไหน อยู่ข้างหูเจ้านายครับบอกมาดิหูข้างไหนอะ หูข้างไหนยังไม่รู้อีก นะ แล้วผู้บริหารนี่ต้องมีความรอบรู้ในงานเขาบอกว่ารู้บางสิ่งบางอย่างในทุกสิ่งทุกอย่างและรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ลูกน้องหัวหน้าครับ เดินตลาดนี่ทำไงครับเฮ้ยไม่รู้เว้ย ปิดการขายทำไงไม่รู้เว้ย เดี๋ยวจะเจอสวนนะหัวหน้าครับทราบไหมครับเมียหัวหน้าอยู่ไหนไม่รู้เว้ย ทำไมหัวหน้าไม่ถามผมล่ะครับ
จริงๆแล้วนะครับท่านผู้บริหารกับพนักงานเนี่ยจะต้องเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับจริงๆแล้วพนักงานกับผู้บริหารก็เหมือนกับเข็มกับด้ายถ้าเข็มไม่สายใยเลยด้ายมันจะเข้านะมันจะต้องเหมือน มันจะต้องไปเป็นในทิศทางเดียวกัน จริงๆแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับมนุษย์นั้นแปลว่าผู้มีใจสูงจะต้องมีความคาดหวังที่สูงทั้งพนักงานก็คาดหวังทั้งผู้บริหารก็คาดหวังผู้บริหารบางคนขอบอกไว้เลยนะครับเวลาคาดหวังอะไรแล้วอย่ามองแต่ตัวเองบางคนเนี่ยชอบเชิดชอบยิงชอบมองพนักงานด้วยหางตาไม่ทราบมารดาเป็นกิ้งก่าหรือยังไงนะฮะ บางคนเนี่ยนะครับ อย่างบางคนเนี่ยอย่างผู้นำบางคนเนี่ยคาดหวังไปถามหลวงพ่อคูณปริสุทธโธของผมแหมผมเคารพนบนอกมากหลวงพ่อครับผมจะได้เป็นนายกมาก จะได้เป็นนายกไหมครับ มึงได้เป็นนายกแน่อีกคนไปหาหลวงพ่อครับผมจะได้เป็นนายกไหมครับ มึงได้เป็นแน่ปรากฏ4 ปีผ่านไปยังแป๊กอยู่อย่างเดิม ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อครับทำไมหลวงพ่อบอกจะให้ผมเป็นนายกผมยังไม่ได้เป็นเลย กูว่าให้มึงเป็นนายก แต่ประชาชนเขาไม่ให้มึงเป็นนะ พนักงานเองเนี่ยนะครับจริงๆก็ต้องจงรักภักดีกับองค์กรเหมือนกันอย่าไปถามว่าบริษัทให้อะไรกับตัวเองจงถามว่าตัวเองนั้นให้อะไรไปกับบริษัทบ้างครั้งหนึ่งมีพนักงานมาสมัครงานกับผมแต่งตัวลุ่มล่ามเลยมาถึงนะครับบอกว่าขอสมัครงานหน่อยผมก็ดูน้องบ้านอยู่ลาดย่านี่ลาดย่าอยู่ที่ไหนครับตอบบ้างไงไหมก็เลยลาดปูไปหน่อยเดียว อารมณ์เสีย นี่ปากเสียเลยบอกว่าน้องๆต้องการสมัครตำแหน่งอะไรอะไรก็ได้พี่ที่มันท้าทายท้าทายอ่ะ บอกเอาฝ่ายบุคคลไหมฝ่ายบุคคลท้าทายดีไม่เอาว่าเอาที่มันท้าทายกว่านี้เอาฝ่ายจัดซื้อไหมฝ่ายจัดซื้อก็ท้าทายดีโหไม่เห็นมีท้าทายเลยเอาที่มันท้าทายกว่านี้มีไหมบอกมีอยู่สมุทรปราการ ไปแปรงฟันจระเข้ไปนะครับบางคนต้องมองตัวเองพนักงานทุกคนนะครับอย่ามองเจ้านายเป็นคนที่แบบเป็นมัจจุราชตำแหน่งนั้นจะต้องเป็นของฉันจริงๆไม่ใช่ของเจ้านายอยากจะทำงานใหญ่ๆตัวเองทำงานเล็กยังไม่สำเร็จเลยจะแสลนไปทำงานใหญ่ประเภทมิต้าเล็กๆมิต้าไม่แต่ใหญ่ๆมิต้าจะเอานะฮะ มีบริษัทแห่งหนึ่งครับใหญ่ที่สุดในโลกนี้มีพวกเราเป็นพนักงานนะครับมีผู้บริหารชื่อว่าพระสมณโคดมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเรียกบริษัทนี้ว่าพุทธบริษัทเจริญก้าวหน้ามา 2,500 กว่าปีแล้วโดยไม่ต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะ แต่อยากจะให้ผู้บริหารทุกบริษัทเนี่ยนะครับเอาอย่างบริษัทนี้ก็คือผู้บริหารของเรานั้นท่านหมดไฟไปแล้วไฟในที่นี้ก็คือไฟโลภะโทสะโมหะแล้วพนักงานก็ไม่เสียขวัญเพราะว่าท่านผู้บริหารอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะพระตถาคตท่านได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราขอบคุณครับ
อาจารย์ถาวรโชติชื่นบอกว่าพนักงานนั่งแบบไร้อนาคต นี่แหละครับความน่าเห็นใจของพนักงานที่เขานั่งแบบไร้อนาคตเพราะว่าเขารู้สึกว่าผู้บริหารไม่เคยคิดจะให้อนาคตกับพวกเขาเลยครับ ท่านบอกว่าพนักงานเอาดินสอกลับบ้านนี่คือการขโมยจริงๆแล้วไม่ใช่แต่แสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อบริษัท เราไม่สามารถอยู่บริษัทได้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่ถ้าเราได้เอาของที่บริษัทกลับไปดูที่บ้านต่างหน้าเท่านี้เราก็สบายใจแล้ว พนักงานบางประเภทเราก็ไม่ควรจะเอาไว้จะทำให้บริษัทเสียอย่างเช่นพนักงานที่ชื่อสมชาย อยู่ฝ่ายผมนั่นเองนะครับ ถามนายว่านายรู้ไหมฮะว่าเมียนายอยู่ไหนถ้าไม่รู้ถามผม แยกไม่ออกว่าอะไรคือของของตัวอะไรคือของของนาย ท่านต้องรู้สิครับของของเราคือเลขาไม่ใช่เมียนาย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผู้บริหารบางคนมองว่าตัวเองนั้นอยู่สูงเปรียบว่าตัวเองนั้นเหมือนกับฟ้าทั้งที่จริงๆแล้วฟ้ามันคือความว่างเปล่า ผมอยากให้ผู้บริหารเป็นเหมือนกับทะเลที่พร้อมจะรับพนักงานทุกๆคนที่เปรียบเหมือนสายน้ำที่ไหลลงสู่ทะเล และเมื่อทุกอย่างจบลงพนักงานจะกลายเป็นไอน้ำที่ลอยสู่ฟ้าแล้วตกลงมาอีกครั้งเป็นฝนที่ให้ความชุ่มชื้นและความเจริญก้าวหน้าแก่บริษัทและองค์กรฝากไว้จากพนักงานคนหนึ่งครับ
เราฟังทางด้านฝ่ายนายนะครับฝ่ายหัวหน้าฝ่ายผู้บริหารพูดไปแล้วนี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่สองนะครับ ท่านผู้อาวุโสนะครับ ลักษณะท่าทีดูเหมือนเปาบุ้นจิ้น ดูไปดูมาปะโถเปาเหมียนดีๆนี่เองไม่ใช่เปาอะไรนะ ของอาจารย์สมชายนี่เข้าใจผิดอะไรต้องรู้ว่าของของเราก็คือเลขาไม่ใช่เมียนายถูกต้องครับของของเราคือเลขาแต่ว่านายเอาไปใช้ครับใช่ไหม มันของของเราชัดๆ ผู้บริหารเนี่ยนะครับเขาบอกไว้ชัดเจนว่าต้องเป็นตัวอย่างใช่ไหมต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกน้อง ไม่ใช่วันก่อนเนี่ยครับหัวหน้าผู้จัดการฝ่ายขายนะครับไปถึงลูกน้องมาบอกว่าหัวหน้าครับผมขายอะไรไม่ได้เลยครับพบลูกค้าก็พูดไปเรื่องผู้บริหารมามามาคุณตามผมมาผมจัดการกันให้ดูพาไปเลยครับไปถึงปั๊บพบลูกค้าไปเลยวับปั๊บปั๊บเสนอปั๊บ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 เสร็จว่าปั๊บปรากฏขายไม่ได้ครับ เห็นไหม และมีการหันไปพูดกับลูกน้องเห็นไหมขายไม่ได้เป็นยังไงรู้ไหม รู้แล้วใช่ไหมโอเคตกลงวันหลังคุณอย่าขายอย่างผมก็แล้วกันโอเคไหมเรียบร้อยไหม แล้วก็กลับมันทำอะไรได้ครับหัวหน้าอย่างนี้มีเอาไว้ทำอะไรครับใช่ไหมไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่ได้เป็นตัวอย่างเลยนะครับจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า คนเราเนี่ยนะครับพนักงานคนหนึ่งคนไหนที่ไม่ได้รับการจูงใจจะใช้ความพยายามในการทำงานเพียงแค่ประมาณ 20% ของความสามารถของตัวเองเท่านั้น แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่ผู้บริหาร หรือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ได้ใช้หลักของการจูงใจทั้งในเรื่องของการจูงใจที่เป็นรูปตัวเงิน หรือจูงใจในรูปที่ไม่เป็นตัวเงิน อย่างเช่นการเลื่อนตำแหน่งการยกย่องการให้เกียรติอะไรต่างๆพวกนี้จะทำให้พนักงานคนนั้นนะครับมีการทุ่มเทความพยายามถึง 80% ของความสามารถของตัวเอง คนที่เป็นผู้บริหารรู้จักจูงใจ รู้จักให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน รู้จักบริหารคนแล้วงานมันก็จะมา อย่างนี้แหละครับถึงจะเรียกว่าเป็นผู้บริหารที่มีไฟในยุคโลกาภิวัตน์ครับ
ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะทางอาจารย์เสน่ห์นะครับมาเดินลงไปเมื่อสักครู่นี้มาว่าทางฝ่ายผมไม่รู้เป็นไงครับทำไมทุกคนจะต้องมาจ้องทางอาจารย์พีระพงศ์ของผมเนี่ยนะเป็นพิเศษเดี๋ยวต้องมาพูดอย่างโน้นกันแน่กันแหนมีอะไรถูกอกถูกใจอาจารย์ก็คุยกันตรงๆสิครับ รู้สึกพยายามจะโลมเลียทุกคนเลยนะฮะผมว่าทั้งทีมเนี่ยฮะทีมพนักงานเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะมีสองเรื่องฮะไม่ยุ่งกับเลขาก็ยุ่งกับเมียนายนะ และเป็นพนักงานจะก้าวหน้าได้เนี่ยนะครับขอให้มีอิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะความพอใจพอใจในงานที่ตัวเองทำวิริยะฮะความขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำงานนะครับทุกคนนะครับถ้ามีความขยันโอกาสแห่งความสำเร็จมีนะฮะจิตตะฮะการเอาใจใส่ในงานที่ทำนะครับตั้งอกตั้งใจทุ่มเทให้กับงานและวิมังสาครับการรู้จักพินิจพิจารณาใคร่ครวญปรับปรุงงานของตัวเองให้ดีขึ้นถ้ามี4ข้อนี้ครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับอย่างเนี้ยจะทำให้บริษัทก้าวหน้าแล้วไม่ต้องห่วงผู้บริหารผู้บริหารเขามีพรหมวิหาร4อยู่แล้วเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสองฝ่ายมีคุณธรรมด้วยกันทั้งคู่นะครับองค์การก้าวหน้าไม่ร่มจมแน่นอนครับ